กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Stella Sora นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์แนวทางการบิวน้องแอมเบอร์ครับนะ น้องแอมเบอร์เนี่ยเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุไฟที่ได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะตัวละครหลักในการโจมตีกันนะครับนะดังนั้นเราจะมาสรุปกันครับผมว่าแอมเบอร์เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะบิวน้องให้นะครับผมเก่งๆเนี่ยมีบิวไหนบ้างที่น่าสนใจ และก็บิวไหนที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของเราบ้างนะครับนะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โดยหลักๆต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าตัวเกมตอนนี้แอมเบอร์เนี่ยจะมี build ทั้งหมดสอง build นะครับผมก็คือ build หนึ่งกับ build สองนะ แต่เอาจริงต้องยอมรับนะหลังจากที่การไปลองเล่นดูแล้วเนี่ยบิวไหนก็โหดทั้งคู่เลยครับนะแต่ว่าก็อยู่ที่เราชอบกันละกันนะว่าบิวไหนโอเคกว่ากันนะสำหรับเรา โดยบิวที่หนึ่งครับผมจะหนักไปทางการโจมตีปกตินะครับนะโดย skill อันแรกครับผมนะก็คือเมื่อมีการกดใช้ base skill นะครับผมนะจะทำการ reload magazine นะกลายเป็น สามสิบหก นัดทันทียอมรับว่าบิวนี้ยิงมันมากนะครับนะเพราะฮิตขึ้นเยอะมาก อันที่สองครับผมนะพอกด base skill ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ตัวของอ่าการโจมตีของเราครับผมจะกลายเป็นการโจมตีประเภทสาย เอ โอ อี นะครับนะก็พอจากโจมตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวปุ๊บพอกด base skill ปุ๊บเนี่ยคราวนี้กลายเป็นตีหมู่เลยครับนะ อือฮึ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าจะมีการเพิ่มความแรงครับผมในส่วนของ skill เอ โอ อี ตรงส่วนนี้ด้วยนะ แล้วก็ต่อมาครับผมนะพอกด base skill ครับผมก็จะทำให้การโจมตีของพวกเราครับผมยิ่งไวขึ้นนะครับนะยอมรับว่า speed เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีการเพิ่ม damage ตรงส่วนนี้ติดไปด้วย ดังนั้นครับผมนะแค่เริ่มต้น สาม อันนี้ก็คือยิงแบบสนุกมากเลยครับ ยังไม่จบแค่นี้ครับนะยังมีการเพิ่มในส่วนของการฟรี reload ด้วยนะ เมื่อเราตีติด critical เจ็ดฮิตครับผมนะก็จะทำการ reload กระสุนทันทีนะครับผมแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของ damage โจมตีปกติด้วย แต่เอฟเฟกต์นี้จะเกิด หนึ่ง ครั้งนะครับผมในทุกๆ สิบสี่ วิเท่านั้นนะ ไม่งั้นนี่คือถ้าเกิดกดมาปุ๊บนี่คือสายคีนี่คือยิงสนุกเลยครับนะ <laughs> แล้วก็ต่อมาครับผมนะ อันนี้เป็นการ stack เพิ่มพลังโจมตีให้กับสายโจมตีปกตินะ ก็คือเราจะต้องนะครับผมนะมีในส่วนของอ่าถ้าเกิดเราโจมตีโดนศัตรูเนี่ย damage ของเราจะแรงขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด ครับนะแต่ว่า stack เนี่ยสามารถซ้อน stack ได้ถึง สามสิบหก ครั้งเลยนะ ก็พูดง่ายคือ build แรกเนี่ยยอมรับว่าค่อนข้างจะถือว่าอ่าเป็น build ที่โหดนะครับผมนะแต่ว่าเราต้องสะสมการ์ดครับผมค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่าทุกอันก็มีความสำคัญอย่างมากเลยครับ มาดูในส่วนของ main build ที่ สอง กันบ้างนะครับนะ main build ที่สองเนี่ยพอเรามีการกดใช้ในส่วนของ main skill ครับนะเราจะสามารถกด skill ซ้ำได้อีกรอบนึงนะครับนะพูดง่ายคือ skill เราจะทำงาน สอง รอบแล้ว และถ้าเกิด skill นี้เนี่ยโจมตีใส่ตัวละครที่ติด mark ธาตุไฟด้วยนะครับผมนะความแรงของ skill ครับผมจะเพิ่มขึ้นอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าแรงมากครับนะ ต่อมานะครับผมนะเมื่อมีการกดใช้ในส่วนของ main skill ครับผมนะการโจมตี เอ โอ อี ของเราก็จะแรงขึ้นนะครับผมนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับนะอืมแล้วก็อันนี้ก็คือจะสามารถทำงานครับผม ห้า ครั้งนะครับผมต่อ หนึ่ง วินะ ซึ่งถือว่าแรงอยู่ และอันนี้สุดท้ายครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ ความแรง skill นะครับผมนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยังมีการเพิ่มในส่วนของระยะการโจมตีที่กว้างขึ้นด้วยนะครับนะมันเลยทำให้การโจมตีของเรารอบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเคลียร์มอนได้ เยอะมากนะครับนะยิ่งเบิ้ลได้สองรอบด้วยเนี่ยยิ่งดี คือมีครบนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตีสองทีนะครับผมนะตีแรงแล้วก็ตีไกลนะครับนะ ก็ในเรื่องของการเคลียร์มอนหมู่จะดีมาก ต่อมาครับผมก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆครับผมนะก็เป็นในเรื่องของการเพิ่มความแรงของ skill นะครับนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมอันนี้จะเป็นการโจมตีนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดสามารถฆ่าศัตรูได้ครับผมนะที่ติดสถานะ mark ธาตุไฟด้วยครับผมนะก็จะยิ่งทำให้ในส่วนของ base skill ของเราครับผม ทำ damage แรงมากขึ้นนะครับผมนะซึ่งสามารถซ้อนได้ถึงสาม stack เลย ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะยิ่งเจอมอนหมู่มากเท่าไหร่เนี่ย skill นี้ก็ยิ่งไล่ยากขึ้นเล่นเล่นแรงขึ้นนะครับนะ อ่ะก็ถือว่าของดีทั้งนั้นเลยครับนะซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานครับผมนะอันไหนก็อยู่ที่เลือกความชอบได้เลยนะแต่ผมคิดว่าอันบนน่ะบิวยากเพราะว่าต้องใช้การ์ดเยอะนะครับผมแต่อันล่างนี่ไม่ต้องใช้การ์ดเยอะครับผมบิวไม่กี่อันก็บิวได้แล้วนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ถามว่า damage เนี่ยอันไหนเดียวกันผมว่าบิวที่หนึ่งอ่ะน่าจะดีกว่าเพียงแต่ว่าแม่งเก็บการ์ดยากอยู่นะเพราะว่าคุณต้องเก็บการ์ดที่เกี่ยวกับบิวที่หนึ่งเยอะๆเลยนะตรงข้ามกับบิวที่สองนะครับผมนะบิวที่สองคุณเก็บไม่กี่ใบคุณก็สามารถทำ damage ได้แล้วคุณแค่พยายามโฟกัสครับผมในส่วนของการ์ดไม่กี่ใบในเรื่องของการทำ damage ก็ถือว่าโอเคละ อ่ะมาดูในส่วนของการ์ดทั่วไปกันบ้างนะครับนะทั่วไปมีอะไรบ้างครับนะหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของพวกอ่าตีติดคินะครับผมนะตีคิมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้ส่วนของ mark ธาตุไฟนะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็เพิ่มในส่วนของ damage ครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตอนที่ dodge นะครับผมนะก็จะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตอนเดินครับผมเดินไปยิงไปเพิ่มความแรง และอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Ultimate Skill ครับผมนะก็จะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับผมหลังจากที่กด Ultimate Skill ไปแล้วเราก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นส่งผลสิบสี่วิ อันนี้ของดีเลยครับนะอันนี้ขอแนะนำเลยนะก็คือหลังจากที่เรากดในส่วนของตัว Ultimate Skill ไปเรียบร้อยแล้วครับนะมันจะทำให้ อ่า reset ครับผมในส่วนของลดการนะครับผมลดการใช้ skill หลักของเราครับผมนะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นซึ่งพอกดในส่วนตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของ skill ข้างบนตามมาทันทีนะ cooldown ก็จะง่ายขึ้นครับนะ เนี่ยพอกดไอ้นี่มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแล้ว main skill สองนี่คือบุ้มบุ้มบุ้มเลยครับหายอย่างไวเลย แล้วก็อันสุดท้ายครับผมก็คือหลังจากที่เรานะครับผมนะยิงไปแล้วเนี่ยแล้วไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ครับผมนะก็จะทำให้ได้ในส่วนของ buff นะครับผมนะเพิ่มมากขึ้นนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะแต่ถ้าเกิดฆ่าได้ก็จะได้ส่วน Energy ครับผมมาอีกสิบห้านะครับผมก็จะทำให้เราสามารถออก ulti ได้ไวขึ้นอันนี้ก็โอเคนะครับก็สองอันนี้เป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานที่เราควรจะมีนะเพื่อจะได้สามารถทำในส่วนของ ulti skill ได้ง่ายขึ้นนะในส่วนของการออก skill อ่ะประมาณนี้นะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของรูปแบบของ build ที่หนึ่งกับ build ที่สองกันดีกว่านะเป็นยังไงบ้างปะเริ่มกันเลยครับ โดยบิวในส่วนของตัวกระสุนครับนะเราจะมีจุดคล้ายๆกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะเนี่ยเริ่มต้นจะยิงประมาณนี้ครับนะพอยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆพอเรากดในการใช้ในส่วนของตัว skill main นะครับผมนะการโจมตีครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น เอ โอ อี ทันทีการโจมตีก็จะทะลุครับผมไปดูข้างหลังนะครับผมและ speed ก็จะไวขึ้นนะครับนะ อือฮึ เห็นไหมครับผมตอนนี้เราจะมีกระสุนอยู่ที่ สิบสอง นัดใช่ไหมครับนะแต่พอเรากดในส่วนของ base skill ปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็น สามสิบหก นัดนะแล้วก็การทำ damage ตรงส่วนนี้ก็จะถือว่ามันมากครับนะ ยิ่งศัตรูโผล่มาเยอะนี่ยิ่งสนุกเลยครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าบิวที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าตีบอลก็ได้ตีบอสก็โหดนะครับนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับผมนะมันต้องใช้การ์ดเยอะอยู่นะครับผมนะเพื่อให้ได้บิวในส่วนของตัว damage สูงสุดนะเลยค่อนข้างจะถือว่าบิวลำบากอยู่ก็คงต้องมานั่งลุ้นกันแล้วครับว่าจะสามารถทำได้การ์ดครบไหมนะ และอย่างนึงก็คือการทำ damage ตรงส่วนนี้ต้องใช้ของค่อนข้างจะเยอะด้วยนะไม่งั้นเนี่ยการโจมตีปกติเราก็จะไม่สามารถตีทำ damage ได้ง่ายนะครับนะคือมันเป็น build ที่ วานชอบเล่น <laughs> มันเป็น build ที่วานชอบเล่นเพราะว่าคุณต้องใช้ของเยอะ มาต่อกันในส่วนของสาย skill กันบ้างนะครับนะสาย skill ครับนะก็จะเป็นการกดนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะเบิ้ล skill ซ้ำได้อีกรอบนึงนะครับนะ เห็นไหมครับแล้วก็เย็นที่เห็นครับผมระยะยิงกว้างมากนะครับนะเวลาสอย skill แต่ละทีนี่ก็คือทั้งแรงทั้งกว้างนะครับนะเหมาะกับการเคลียร์มอนหรือทำให้เวทบอสแบบเป็นจังหวะสำคัญสำคัญได้ดีเลยครับนะ ซึ่งสายนี้เนี่ยมันจะทำ damage ครับนะแต่ช่วงนะครับผมนะตอนแต่ละช่วงแต่ละช่วงเวลาครับผมด้วยความแรงของ skill ของเรานะ อือหือ เนี่ยก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือพอศัตรูเยอะครับผมฉุกเฉินเนี่ยเราก็กด skill หนึ่งทีครับนะและศัตรูก็แทบจะหายหมดฉากเลยนะก็เป็นการทำ damage ครับผมนะที่เรียกว่าคุ้มค่านะครับนะตอนต่อช่วงเวลา แล้วก็บิวก็ค่อนข้างจะถือว่าบิวง่ายด้วยครับ เพราะการ์ดที่สำคัญหลักๆเนี่ยมีไม่กี่ใบเองนะเราสามารถที่จะเอาสายนี้ครับผมนิดนึงแล้วก็ไปต่อในส่วนของสายที่หนึ่งเพิ่มเติมก็ได้นะ มาต่อในส่วนของการแนะนำการจัดทีมกันบ้างนะครับนะทีมที่น้องแอมเบอร์ครับผมแนะนำนะ support น่าจะเป็นตัวของน้องชีเชียครับนะแล้วก็ตัวของฟอร่านะครับนะโดยตัวของชีเชียครับนะจะเน้นในเรื่องของการ support สองแบบนะครับผมก็คือการ support โดยการใช้อ่ามังกรออกมาช่วยโจมตีนะครับผมนะหรือจะเปลี่ยนเป็นน้องเสือออกมาวิ่งไล่ฟัดอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะโดยถามว่าข้อดีของตัวน้องชีเชียนะครับผมนะมีอะไรบ้างนะครับนะโดยชีเชียเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาแทนในส่วนของตัว support นะครับนะก็ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวมังกรนะครับผมอันนี้ก็คือจะคล้ายกับการโจมตีหลายๆเป้าหมายครับนะก็คือช่วยได้เยอะเลยนะก็คือจะออกมาแล้วก็ถือตีได้บอลได้หลายตัวนะส่วนตัวถ้าเป็นเสือครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการกระโดดไล่ตีเป็นตัวตัวเป็นจุดๆไปนะครับนะซึ่งถือว่าดีกันคนละแบบกันละกัน ข้อดีของมังกรก็คือมันได้ในเรื่องของการโจมตีได้หลายที่นะครับผมและหลายเป้าหมายแล้วก็โจมตีได้หลายครั้งด้วยนะแต่ถ้าเกิดเป็นเสือเนี่ยจะเป็นการเน้นในเรื่องของการโจมตีเป็น target target ไปนะครับนะ ส่วนตัวของฟอร่านะครับผมนะ
モス、行くよ。
ฟอร่าเนี่ยจะโดดเด่นครับผมในเรื่องของการเป็นตัว buff นะครับผม crit rate crit damage ครับผมให้กับตัวละครหลักมากกว่านะซึ่งก็จะมีอันแรกครับผมก็คือจะในเรื่องของการแปะในส่วนของตัว mark แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับอันที่สองครับผมจะในเรื่องของการทำ critical damage นะครับนะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะแล้วก็ยังมี ability ครับผมในเรื่องของการ heal ด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ของดีเลยนะเพราะว่าเวลาเราไม่มี heal นะครับนะเราช่วยในส่วนของการ support ครับผมนะก็จะช่วยในเรื่องของการ heal ให้กับตัวละครหลักเราได้ด้วย อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของทีมที่แนะนำนะครับนะ
任務開始。
มาต่อกันในส่วนของตัว disc กันบ้างนะครับนะ disc มาตรฐานครับผมนะก็จะเป็น disc ประเภท สี่ ดาวนะครับนะซึ่งก็แต่ละอันก็ถือว่าโอเคทั้งนั้นเหมาะกับการใช้งานของน้องแกหมดครับนะอย่างเช่นการใช้ในส่วนของ skill นะครับผมนะที่ support ในส่วนของ skill เป็นหลักนะเพราะว่าตัวของเราก็จะเน้นเรื่องของการ support skill อยู่แล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ disc สี่ดาวครับผมที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้ skill เช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าอันนี้เป็นในส่วนของ Ultimate Skill นะครับนะอันนี้ก็สามารถไปเปลี่ยนครับผมนะไปใช้ในส่วนของ disc ห้าดาวได้นะครับนะ disc ห้าดาวประจำธาตุครับผมของน้องชีเชียนะครับนะก็สามารถใช้แทนได้นะ
じゅうの。
เอาละครับผมก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการแนะนำเบื้องต้นนะครับผมในส่วนของตัว Amber นะครับนะใครชอบแบบไหนหรืออยากจะติดตรงส่วนไหนได้เพื่อเอาไปพัฒนาในส่วนของคลิปรอบต่อไปของเราก็ชี้แจงมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
寝てない。あなたを見てるだけ。
สวัสดีครับ